วันนี้มีสวนผลไม้ผสมแปลงสวยเข้ามา1แปลงครับเนื้อที่ 42 ไร่ของตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับซึ่งเป็นสวนผลไม้ผสมนะครับบรรยากาศร่มรื่นบรรยากาศดีที่เป็นเนินหลังเต่านะครับดูง่ายครับภาพพื้นสวนสวยครับดูแลเป็นอย่างดีครับผลไม้ในสวนนั้นมีทุเรียนอายุ 5 ปี 117 ต้นนะครับนอกจากนั้นยังมีมังคุดต้นโตๆเนี่ย300 ต้นครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตครับไฟฟ้าเข้าถึงแหล่งน้ำดีนะครับอุดมสมบูรณ์มากๆครับที่ดินของเราใกล้ถนนสุขุมวิทเนี่ยเพียงแค่ 1-2 กิโลเมตรครับกรุงเทพมหานคร 220 กิโลเมตรครับ ซึ่งวันนี้แปลงเนี้ย42 ไร่เนี่ยเราเป็นโฉนดครุฑแดงโฉนดนส4จนะฮะเราขายกันยกแปลงเนี่ยไร่ละ 2 ล้านบาทนะครับราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจครับ 0991463979